อาจารย์บอกทัดบอลครับ เอาละครับไปกันต่อครับของกลับมาลูกนี้ว่าอย่างไรครับเอาละเว้ยจะขยบโยกกระแทกมาแล้วก็ไม่มีเสียงนกหวีดเอาละครับไปกันต่อนี่ย้อนกลับมา เอาละครับกดขวาลูกนี้โอ้โหมืดแต่เช้าเลยครับ น้ำแล้วครับ ไปกัน
เล่นบอลยังไม่ออกเลย บอลยังไม่ออกเลยตรงเนี้ย
เอาละครับไปกันต่อครับ
บ้าไปไหนแล้ว หาแท่นวางอันนี้มาให้หน่อย หาไม้ยืด
กระดานนะ
กระดานยืดมาให้หน่อย
ไม้มันไปไหนวะ
มันเอาออกแล้ว
เอาละครับเริ่มมีใหม่ครับที่หน้าปากประตูของสมัยอ้ายครับ แล้วยกมา โอ้บรรยากาศแบบนี้ครับไม่มีแดดแบบนี้ครับขออย่างเดียวฝนจะตกครับเอาละเว้ยไปกันต่อครับสนามนี้ต้องขออภัยครับในไลฟ์สดของคู่แรก เอาละเว้ยอุบัติเหตุที่ขาตั้งกล้องนิดหน่อยครับ เดี๋ยวคู่2เตรียมรอไล่เลยครับ แล้วก็คู่ต่อจากคู่ที่2นี่ ถ้าใครที่ยังไม่มีแผนไปไหนครับนั่งชมมาเดียวจบของ JML ครับโอเพ่น 3.0 ได้เลยครับ เอาละครับไปกันต่อ ระวังกันด้วยนะครับ50-50ครับอาจจะไม่ได้ตั้งใจครับเป็นจังหวะฟุตบอล นะครับไปกัน ลงลงเทปลงลง ลงเทป ลงเทปลง เอาละครับไปกันต่อครับ เอาละครับไปกันต่อครับ ก่อนที่สนามที่หนึ่งนี้จะไม่มีการไลฟ์สดนะครับสำหรับคู่แรกแล้วก็บรรยายเกมครับ เพราะวันนี้นี่เราจะยืนบรรยายเกมสนามสองสนามเดียวเลยครับ ต้องขออภัยทุกทีมงานครับ ยันซ้ายครับโอ้โหครับแล้วไว้ฟินฟินว่าฟินฟินตัดพยมโอ้โหไม่ทันเตียระวังระวังกันระวังกันระวังกันอันตรายระวังกัน แล้วไปกันต่อครับเจ้าท็อปสโลไลท์หรือท็อปแมนยูครับ เอาละครับฝั่งนู้นครับ มีสกอร์อีกแล้วครับ
บาสมันอ่อน มันอ่อน มันอ่อน ไม่มันอ่อน มันโยก
เอาละครับไปกันต่อครับ แล้วก็ไปกันต่อ ย้อนมา เกี่ยวได้ที่พี่ยอกและย้อนกลับมาที่ พี่แม่ครับย้อนกลับมาที่พี่ติ๊งหน่อง ติ๊งหน่องนี่มาแคมปิ้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ย้อนมายกลูกนี้ครับเกี่ยวไม่ได้ครับ โอ้โหผมบอกเลยว่าจะออกหน้านี้ครับงูกินหางแน่นอนครับสำหรับลีกนี้ครับ ลีกนี้ครับรางวัลเราก็ถูกปรับลงมาแล้วครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับเพราะว่าเราจะให้ทุกทีมเพราะทีมไม่ครบ9ทีมครับทีแรกตั้งไว้ที่9ทีมแชมป์ 10,000 บาทครับ ค่าสมัคร 2,500 ครับแต่ส่งมาแค่เพียงแค่7ทีมครับทีมที่8นี่ถอนกลางอากาศครับ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าทีมเขาไม่พร้อมครับก็ต้องทีมที่พร้อมที่สุดครับส่งมาครับต้องขอขอบพระคุณทั้ง7ทีมงานครับสำหรับ ฟุตบอล VIP ครับหรือว่าฟุตบอลอาวุโสครับ35บวกครับขอเป็นตัว เอาละครับ เปลี่ยนแล้วครับส่งไม้ตายครับเอาละว่าส่งของดีครับ40 ดีกรีอย่างเจ้านาย เจ้าชายครับเจ้าชายฟินฟิน แล้วก็ขอเปลี่ยนตัวด้วยครับ แล้วก็ส่งพี่ดุลลงมาครับเอาละครับนี่ครับ playmaker แดนกลางครับของสมัยอ้าย โอ้โหอาทิตย์เมื่อกี้พลาดท่านะต้องใช้คำว่าพลาดท่าแพ้มา ต้องเดี๋ยวผมแก้ไอ้ตารางคะแนนให้นะครับเพราะว่าสมัยอ้ายนี่แพ้ 2-0 นะอาทิตย์ที่แล้ว อ๋อแพ้ 2-0 เพราะว่าทางทีมไทยแจ้งมา โอ้โหนี่ครับไปแล้วครับวันเดียวจบครับน้องต้นข้าวครับ เอาละครับ เอาละเว้ยเริ่มทะเลาะเรื่องเสื้อเลยตอนนี้ แล้วยังอยู่ครับแล้วก็เขา เลยเอาละเว้ยอาวุธนี้อาวุธหนักอาวุธนี้อาวุธเด็ดครับเดี๋ยวดูกันก่อนเดี๋ยวดูกันก่อน ดูประตูดูประตู เกิดอาการเข้ามานะครับ
สั้นเกินว่ะ มันสั้นเราเลยไปนู่นมันก็นั่นนะ
เอาไม้ไหมล่ะ
ไม้ เท่านี้มีไหม
ฮะ
ยาวเท่านี้ แค่คนเดียว
เอาละครับไปกันต่อครับ ภูมิใหญ่เกมผมมาแล้วครับ เอาละครับไปกันต่อครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าเราไม่ได้หยุดนะครับเราแจ้งอย่างนี้นะครับทั้งเพลล่า VP นะครับสัปดาห์หน้าเราไม่ได้หยุดนะครับแม้กระทั่งสัป แล้วก็ดิวิชั่น แล้วก็ดิวิชั่น1ครับแล้วก็ไปจบลีกดิวิชั่น1วันที่19ครับ เอาละครับไปกันต่อครับแล้วบาสตาแตกเขาก็มาครับ เอาละครับ
ขออภัยนะครับโทษที
เอาละครับไปกันต่อ เอาละครับไปกันต่อครับหาแผ่นใดผมทั้งวันเมื่อวานนี้ เรามาแลกกันแล้วเนี่ย จังหวะต่อไปเราจังหวะต่อไปต้องขออภัยด้วยไปกันต่อ เราไปกันต่อครับ ค่อยๆลำเลียงขึ้นมาครับเอาละไว้ว่ายังไงกดขวายังดักไว้ได้ครับ เราย้อนมาที่เจ้าแก๊ปว่าไงครับแก๊ปฟินฟินจับประโยคตกสตีมาที่กัปตันกดขวาอีกแล้วเรียบ ยังอยู่ เราสักครู่ครับเราสักครู่ เอาละครับไปกันต่อนี่ครับมาแล้วครับสำหรับพระเจ้าจอร์จมาดามพร มากับผู้ของเขาครับ ยุด มา
ยังไม่ออกครับยังไม่ออก
เอาละครับไปกันต่อ เลย เอาละครับไปกันต่อคุณมี รูปในแผงรูปนะคุณจะไป ก่อนอื่นครับก็ขอขอบคุณครับบางบิวออดิโอครับ ก็เป็นทุกอย่างให้ JML ครับ แต่ต่อไปนี้ JML จะไม่มีบางบิวอีกต่อไปครับเพราะว่าเราแข็งแกร่งขึ้นแล้วครับ
ชอบไม่มีบางบิวดีแล้ว
เอาละครับ2 นาทีเอาละไว้2 นาทีเว้ย2 นาทีสุดท้ายครับ เอาละครับไปกันต่อครับเข้ามือผู้รักษาประตูดีหนึ่งประเภทหนึ่งครับจะปุ้ยเสียป้อมีย้อนปล่อยบอลกระแทกมาตรงนี้ระวังกันแล้วก็คว่ำไปหนึ่งไม่มีเสียงลูกหวีดว่ายังไงจะพยกโยกยัดมาแล้วก็ออกข้างไป โอเคอย่าลืมขอโทษกันด้วยครับ ต้องขอขอบพระคุณมากครับ